ในฐานะแพทย์และวิทยากรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพมาตลอด ต้องบอกเลยค่ะว่า เรื่องของสุขภาพและคุณภาพชีวิต เป็นเรื่องที่ทุกคนให้ความใส่ใจกันมากขึ้น แม้กระทั่งคุณภาพชีวิตภายในบ้านก็เช่นกัน ที่คนให้ความสำคัญมากขึ้น และเป็นที่มาของบ้านในโครงการ Perfect Masterpiece ภายใต้ความร่วมมือระหว่าง Property Perfect และ Sekisui ผู้นำแห่งเทคโนโลยีการสร้างบ้านประเทศญี่ปุ่น ที่ได้ร่วมกันพัฒนาบ้านนวัตกรรมอากาศบริสุทธิ์ขึ้น บ้านนวัตกรรมอากาศบริสุทธิ์นี้ เป็นเสมือนเกราะป้องกันสมาชิกในบ้าน ด้วยเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับในประเทศญี่ปุ่น และในเมืองไทย ยังได้ผ่านการประเมินและตรวจสอบ จากเครือโรงพยาบาลพญาไทด้วย และในวันนี้เราอยู่กับนายแพทย์วิสิตจงกำโชค แพทย์อาชีวเวชศาสตร์โรงพยาบาลพญาไท 2 ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม และเป็นผู้ให้การรับรองผลการประเมิน Indoor Air Quality Program ให้กับบ้านซีรีส์นี้ค่ะ ในการประเมิน Indoor Air Quality Program เรามีหลักในการพิจารณาอย่างไงบ้างคะ
ครับผมหลักในการพิจารณา Indoor Air Quality Program นะครับเราจะใช้หลักที่มีชื่อย่อว่า HSE นะครับโดย H เนี่ยย่อมาจากคำว่า Health คือสุขภาพนะครับหรือสุขอนามัยนะครับส่วนตัว S ย่อมาจากคำว่า Safety คือความปลอดภัยนะครับแล้วก็ตัว E เนี่ยย่อมาจากคำว่า Environment ที่แปลว่าสภาพแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งจริงๆหลัก 3 ตัวเนี่ยครับ SHE เนี่ยเราจะใช้กับบริษัทหรือใช้กับโรงงานเพื่อประเมินคุณภาพพอเราเอา 3 ตัวเนี่ยฮะมาจับกับบ้าน หรือมาตรวจวัดประเมินบ้านเนี่ยผู้อยู่อาศัยที่อยู่ในบ้านนั้นนะฮะหรือลูกบ้านนั้นเขาก็จะมีในเรื่องของสุขภาพที่ดีนะครับความปลอดภัยที่ดี แล้วก็สภาพแวดล้อมที่ดีเหมือนกันครับซึ่งทางทีมรับรองการตรวจได้เข้ามาตรวจบ้าน Perfect Masterpiece นะครับพบว่าผ่านการประเมินตามมาตรฐานกำหนดครับผม
โดยที่หัวใจของนวัตกรรมอากาศบริสุทธิ์อยู่ที่ระบบ Air Factory ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเอกลักษณ์เฉพาะของเซกิซุยค่ะ Air Factory System เป็นระบบกรอง 3 ชั้น ซึ่งสามารถกรองได้ทั้งเชื้อโรค ก๊าซ และสารก่อภูมิแพ้ รวมถึงฝุ่นละอองขนาด 0.3 ไมครอน ระบบ Air Factory ทำงานร่วมกับระบบ Air Tightness ที่ซีลปิดช่องว่างต่างๆ ไม่ให้เชื้อโรค และฝุ่นละอองจากภายนอกผ่านเข้ามาได้
เราได้ทำการทดสอบโดยการเพาะเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียนะครับในจุดที่สำคัญของบ้านได้แก่ห้องนอนและห้องนั่งเล่นนะครับผลการตรวจพบว่าไม่พบเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียดังกล่าวครับผมทางเรายังได้มีการตรวจวัดค่าฝุ่นละอองในบ้านนะครับที่มีขนาดน้อยกว่า 10 ไมครอน ซึ่งจะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจนะครับจากการตรวจวัดคุณภาพครับพบว่าไม่มีฝุ่นละอองดังกล่าวครับผม
จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของระบบ Air Factory คือการหมุนเวียนอากาศภายในบ้าน และการระบายอากาศจากภายใน ช่วยระบายกลิ่นและก๊าซต่างๆด้วยค่ะ
บ้านที่ไม่มีระบบระบายอากาศที่ดีนะครับอาจจะทำให้มีก๊าซและสารปนเปื้อนต่างๆเนี่ยล่องลอยอยู่ในอากาศภายในบ้านนะครับซึ่งก๊าซและสารปนเปื้อนต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้แก่คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ฟอร์มาลดีไฮด์และสารระเหยอินทรีย์ครับผม ซึ่งสารเหล่านี้นะครับจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ ระบบผิวหนังและตาครับผม แต่สำหรับบ้าน Perfect Masterpiece นะครับเราได้ทำการตรวจวัดสารต่างๆ ดังกล่าวนะครับพบว่าที่นี่ไม่มีสารต่างๆ ในบ้านครับผม
นอกจากการวัดเชื้อโรคและฝุ่นละอองแล้ว เรายังมีการตรวจสอบค่าอื่น ๆ ตามมาตรฐาน Indoor Air Quality Program อีกด้วย
ใช่ครับผม ซึ่งทางเรานะครับได้มีการตรวจวัดอุณหภูมิ ความชื้นสัมผัส และความเร็วลมครับ เพื่อวัดค่าบ่งชี้ความสบายในการอยู่อาศัย และการก่อให้เกิดเชื้อโรคภายในบ้านครับ ซึ่งผลการตรวจวัดที่นี่นะครับพบว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกข้อครับ
ค่าต่างๆ เหล่านี้มีมาตรฐานใกล้เคียงกับห้องปลอดเชื้อเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งการตรวจวัดเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างโรงพยาบาล และบริษัทด้านการตรวจวัดอากาศชั้นนำที่ได้รับการรับรองโดยกระทรวงแรงงานและกรมโรงงานอีกด้วยค่ะ ต้องขอบคุณคุณหมอวิสิตจงกำโชคนะคะ ที่มาให้ข้อมูลในครั้งนี้ค่ะทำให้เราได้รู้จักอีกขั้นหนึ่งของมาตรฐานการอยู่อาศัย กับการรับรองที่ทำให้คุณมั่นใจได้มากขึ้น ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Perfect Masterpiece ยังมีเทคโนโลยีการอยู่อาศัยที่ดีต่อสุขภาพยิ่งขึ้น ด้วย Thermal Insulate ระบบฉนวนกันความร้อน 3 ชั้น ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้เป็นอย่างดี และระบบ Heat Exchanger แลกเปลี่ยนอากาศและอุณหภูมิทำให้บ้านเย็นสบาย ลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ ช่วยประหยัดค่าไฟได้อีกด้วย Perfect Masterpiece จึงเป็นบ้านที่ถึงพร้อมด้วยความปลอดภัยในด้านสุขภาพ ให้กับผู้อยู่อาศัยได้อย่างแท้จริง พิสูจน์นวัตกรรมแบบนี้ด้วยตัวคุณเองที่ Perfect Masterpiece ใน 5 ทำเลศักยภาพ รัตนาธิเบศร์แจ้งวัฒนะ รามคำแหง พระราม 9 กรุงเทพกรีฑา และสุขุมวิท 77 สุวรรณภูมิ Perfect Masterpiece บ้านนวัตกรรมอากาศบริสุทธิ์ คำตอบของการอยู่อาศัยในวันนี้และอนาคตค่ะ